นี่คือเรื่องของทีมที่เคยโดนดูถูกว่าเก่งแค่ลีกบอท ทีมที่ทุ่มเงินไปเป็นพันล้าน แต่กลับล้มเหลวซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทีมที่เคยมีเมสซี่ เนย์มาร์ เอ็มบัปเป้ แต่ก็ยังคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกไม่ได้ ยินดีต้อนรับสู่เรื่องเล่าขอบสนาม ที่เราจะพาคุณรู้ถึงแก่นแท้ของฟุตบอล เบื้องหลังความสำเร็จ ความล้มเหลว และหัวใจที่ไม่เคยหยุดวิ่ง ไม่ว่าคุณจะเชียร์ทีมอะไร เราเรื่องเล่าขอบสนาม จะทำให้คุณรู้จักโลกฟุตบอลมากขึ้น PSG ใช้เวลามากกว่า สิบ ปี ลองผิด ลองถูก เปลี่ยนนักเตะ เปลี่ยนโค้ช จนสุดท้าย พวกเขาเลือกเดินอีกทาง พวกเขาเลือกลุยส์เอลิเก้ คนที่เคยพาบาร์ซ่าคว้าทริปเปิลแชมป์ คราวนี้เขาไม่ได้พกสามซูเปอร์สตาร์มา แต่พาแผนการเล่นและวินัยที่เข้มข้นแบบบาร์เซโลนามาเต็มกระเป๋า PSG ชุดนี้ไม่มีดาราระดับโลก แต่มีวิตินยากองกลางตัวบางๆจากปอร์โต มีแบดลี่บาโกล่า ปีกจากลียงที่ยังไม่มีใครพูดถึง มีนูโน่เมนเดส แบ็กซ้ายจอมบุกที่ยอมวิ่งขึ้นลง เก้าสิบ นาทีโดยไม่บ่น และยังมีเด็กใหม่อย่างเดซิเล่ดูเอ และเซนนี่มายูลู ที่แจ้งเกิดเต็มตัวในนัดชิง คู่ชิงคืออินเตอร์มิลาน แต่ PSG กลับเล่นได้เหนือกว่าจริง ๆ วิ่งเพรสซิ่งพร้อมกันทุกคน รับแน่น รุกเร็ว ครบเครื่องทุกจังหวะ เกมจบด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ PSG คว้าแชมป์ยุโรปครั้งแรกในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพราะพวกเขาทุ่มงบประมาณมากกว่าใคร แต่เพราะพวกเขารู้แล้วว่า เงินอย่างเดียวมันไม่พอ ลุยส์ไม่ได้แค่เปลี่ยนระบบการเล่น เขาเปลี่ยนทัศนคติทั้งทีม เขาทำให้ทีมที่เคยพึ่งพานักเตะสตาร์ของทีม กลายเป็นทีมที่เล่นเพื่อกันและกันจริง ๆ และค่ำคืนนั้น แฟนบอลปารีสก็ได้รู้ว่านี่แหละคือ PSG ที่พวกเขารอมาเกือบทั้งชีวิต สุดท้ายแล้วสิ่งที่อยู่นอกเหนือจากฟุตบอลคือ วินัย แผนการเล่นที่ต้องพึ่งนักเตะทั้งทีม และใช้หัวใจเดียวกันลงเล่น และปารีสแซงต์แชร์กแมงทำได้แล้ววันนี้ เขาคือทีมที่ดีที่สุดในยุโรปเวลานี้
นี่คือ scorefootball ดอท คอม ศูนย์รวมความมันของเกมลูกหนัง ทั้งไฮไลท์จัดเต็ม ข่าวเด่นทันเหตุการณ์ และวิเคราะห์เจาะลึกทุกแมตช์เด็ด แฟนบอลตัวจริงต้องดู